ราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเพจ Facebook ของร้านโหน่งดีเซลนะคะ วันนี้เราจะมา present สำหรับ Toyota RN40 รุ่นม้าพยศของสำนักโหน่งดีเซลนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยเราไม่พูดอะไรเยอะนะคะ ให้เพื่อนๆดูรอบๆเลย ดูรอบๆเลย รถครึ่งคันนะคะ ไม่ใช่คนละครึ่งนะ ตอนนี้นะ เป็นรถครึ่งคันนะคะ ของสำนักโหน่งดีเซลนะคะ เป็นรถสปอร์ต2ประตูนะคะ มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ ต้องบอกเลยนะคะ นี่เจ้าของรถนะคะ วุ่นวายกับการทำรถคันนี้มากเลยนะคะ ตอนนี้รถลูกค้าคันไหนช้าไปไม่ต้องตกใจนะคะกำลังปั้นคันนี้อยู่ตอนนี้เสร็จแล้วรถอาจจะไวนิดนึงนะรถลูกค้านะอ่ะเดี๋ยวเราดูเครื่องยนต์กันดีฝ่านะคะสำหรับ Toyota RN40 นะคะ รุ่นม้าพยศนี้นะ โอ้โหเน่ๆให้ดูโลโก้กันไปเลยทีเดียวนะคะ Toyota RN40 รุ่นม้าพยศของสำนักโหน่งดีเซลนะคะ และนี่เลยมาดูโคตรเทพ บอกเลยว่าโคตรเทพจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบนะคะ ลูกเท่าหม้อหุงข้าวต้องพูดอย่างนี้เลย ลูกเท่าหม้อหุงข้าวเลยนะคะ ขึ้นเฮดเดอร์นะคะ จัดแจงหมดทุกจุดเลยนะคะ เป็นการรวมช่าง อีกหนึ่งคันนะ ต้องบอกอย่างนี้เลยเป็นการรวมช่าง
มันทำยาก เพราะว่ารถรุ่นเนี้ยมันล้อหน้ามันเป็นดัมเบรก แล้วเราต้องแปลงให้เป็น rack พวงมาลัย ก็เลย ทีแรกเลยมันไม่ได้คิดว่าจะมาขนาดนี้ มันเป็นแค่หัวกระดองเปล่ามาเฉย
เอาเป็นว่ารถคันนี้ช่างโหน่งไปซื้อมาจากซาก
เขาตัดซาก
เขาตัดซากซื้อมา 7,000 บาท คันนี้นะซื้อมา 7,000 บาทเท่านั้น พร้อมเล่ม
พร้อมเล่น
พร้อมเล่มนะทำหมดไปประมาณ 3-4 แสนบาท ต้องพูดเลยว่า 3-4 แสนบาท ใครอยากถามราคาว่าคันนี้ประมาณเท่าไหร่ เตรียมกดตังมาประมาณ 300,000 ขึ้น ต้องบอกเลยว่า
คือที่มันแพงเพราะว่าเราเอาดีทุกอย่างไงรถตัวเองไง
ราคานี้
เอาดีทุกอย่างทำดีทุกอย่างไม่เอาทำเรื่อยๆไปเปื่อยอะทำเอาดีก็เลยแพงนิดนึงแล้วเราก็จัดสร้างใหม่หมดด้วย
คันนี้ก็จะออกเป็นแนวอเมริกานิดนึงนะ
เครื่อง ก็เป็น3,000ซิ่งทั้งตัวอยู่แล้ว
เนาะเราก็จัดเต็มอยู่แล้วสำหรับเครื่องยนต์นะคะ เครื่องซิ่งวิ่งอึดสเต็ปโหน่งดีเซลนะคะ เทอร์โบเป็นรู้สึก 08 เนาะ
ไม่ใช่ AR 50 กาเลต
เป็นไง AR 50 อ๋อ
AR 50ทีแรกก็จะใส่เราคิดว่ามันจะติดไงเราก็เลยเอาเล็กหน่อยทีแรกเรามีลูกใหญ่กว่านี้
อันนี้ก็พอแล้ว แค่นี้มันเหมือนเวลามันเดินคันเร่งแทบจะแยกล่างนะคะ
เมื่อเช้าลองเดินดูถ้าจะหลุดโค้งมาที
เราช่วงล่างหรืออะไรเดี๋ยวดูภายในอีกทีนะ
เดี๋ยวดูภายใน
อยากฟังเสียงจัง
เดี๋ยวขอเข้าร่มนิดนึงเพราะว่าเรือนใหม่กับไม่นำเสนอมากไม่สวยมากเลย
อ๋อเป็นไม้สวยมาก
ต้องเข้าร่มนิดนึง
อ่ะ เดี๋ยวขยับเข้าร่มนิดนึงนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆทีมงานนะคะ เอาไม่สตาร์ทเหรอช่าง เอาเข็นเอาสตาร์ทดีฝ่าสตาร์ทดีฝ่าอ่ะ เดี๋ยวเข้ามานิดนึงนะ อ่ะ ขอขอบคุณนะคะ ทีมงานช่างทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอินเตอร์ ร้านช่างไฟ ร้านทำเกี่ยวกับพวก body นะคะ ขอขอบคุณจริงๆเลยอ่ะ อันนี้แค่ขยับเข้าร่มนะ อันนี้แค่ขยับเข้าร่มนะดู แค่ขยับเข้าร่มเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดู body บริเวณทางด้านในกันนะคะ โอ้โห
เจ๊เข้าไปนั่งเลยเข้ายากเลยหรือว่า
และที่สำคัญนี่ขอขอบคุณมากเลยนำเสนอมากเลย ช่างมูหลานไวลิ่งนะคะ บอกเลยว่างานดีแน่นอนนะคะ ตอนนี้ก็ผมร่วงกันไปเป็นคนๆนะคะสำหรับทำรถคันนี้นะ ไมเกรนกินกันไปเป็นคนๆนะคะ ทางด้านในต้องพูดแบบนี้เลยว่าทางด้านในนะคะ ก็นี่เลยจิฟฟงจิฟฟี่ติดมาเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ปิดปัดปิดปัดใครสงสัยนะคะ นึกว่าอยู่ในย่วงของอวกาศนะคะ อันนี้ไม่ใช่รถ RN40 ของช่างโหน่งนะคะ ไม้นี่เป็นตัว 2020
เมื่อเช้าลูกไม่ขึ้นไปทิ้งอะเมื่อเช้าจะไปส่งลูกที่บ้านลูกผมไม่เอารถอะไรพ่อมีแค่ครึ่งคัน
<laughs> สำหรับคันนี้ออนให้ทีฉันไม่รู้ว่าเปิดยังไง
อันนี้เปิดนี่เปิดตรงนี้เขาจะมีระบบ อันนี้คือ on แอร์แต่แอร์เย็นมากนะแอร์เย็นใครสั่นเลยนะ
อ๋อ อ๋อ <laughs>
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูไหม
เอาสักทีดิอ้าว ออน มา เป็นไง
เป็นไงไม่
เป็นไง
สตาร์ทพูดสตาร์ทเจ๊สตาร์ท
ล้ำเหลือ สตาร์ทตรงไหนคะ
กดปุ่มสตาร์ทได้เลยครับ
สีไหนคะ สีเขียวหรือสีน้ำเงินคะ
สีตัวใหญ่เลยสตาร์ทเห็นไหมนะ
เนี่ยแล้วก็โอ้โห ปุ่มสตาร์ท
นี่แอร์ก็เย็นนะ
เออ
แอร์เย็นจริงๆเย็นมาก แรง
โอ้โห มูสตาร์ทด้วยนะคะเนี่ยมูสตาร์ทด้วยนะคะ เช็คอะไรได้บ้างเนี่ยกดปุ่มเช็คได้ไหม
ได้หมดได้หมด
นะ
ได้หมด
นะ
ได้หมดได้หมด อันนี้ไมค์ตัวท็อปสุดไมค์
นะ
MU-X
อ่า อ่าโอ้โหจะบอกเลยนะคะ
ได้หมด
คุณภาพดีๆนะคะ การันตีแน่นอนเห็นไหมเปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยดีกว่าเปลี่ยนภาษาไทยเนี่ยจะตั้งเปลี่ยนให้
ได้หมด
จะได้เข้าถึงกันนะคะทุกๆคน อีกทีหนึ่ง ขึ้นข้างบน แป๊บนึงนะคะ
กดรับก็แช่ไว้
เปลี่ยนเป็นภาษาไทย
ไทยแลนด์
มีทุกอย่างนะจ๊ะบอกเลยว่ามีทุกอย่างบอกเลยนะภาษาไทยเรียบร้อย คุณภาพดีมากเลยอ่ะต้องบอกเลยต้องขอขอบคุณทีมงานนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับรถคันนี้อีกสักหน่อย
เดี๋ยวไปฟังเสียงท่อหน่อยเดินหอบเดินหอบ
อ่ะไป พวงมาลัยสมควรต้องเปลี่ยนนะคะ
ไม่เอาอ่ะ อยากไว้
ท่อ เอา บอดหน่อยบอดหน่อย
นี่คือ แบบท้าย ไม่ใช่ท้ายเดินนี่ท้ายภาระ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากติดตามเพจ Facebook ของ Toyota นะคะ สุดยอดมาก ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ Toyota RN40 นะคะ เดี๋ยวจะไปจอดโชว์ที่งานไหนนะคะ เราจะให้เพื่อนๆ ได้ติดตามกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้ฝากไว้ในอ้อมใจในทุกๆคนด้วยนะคะ เราพยายามสรรสร้างเนรมิตนะคะ รถคันเก่า เปลี่ยนรถคุณปู่ให้เป็นรถคันใหม่สำหรับลูกค้าทุกคนที่ชอบสะสมของเก่านะ
นี่บอกราคาไปเลยนะถ้าใครจะถามเนาะอันนี้อยู่มา350,000ถึง400,000
เรา นะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะโหน่งดีเซลแรงดีดีไม่มีทรยศสวัสดีค่ะ